สวัสดีจ้ามาตอนเช้าๆนะคะ นี่ หอยทอดกรอบๆนุ่มในนะคะ บ้านช้างต้นโดยช่างโป้งนะคะ ราดซอสนะ เป็นคนไม่ค่อยชอบกินซอสนะคะ แต่ความกรอบของเนี่ยดูดิกินหอย ตอนเช้านะ
因为你就是我，我就是你。
นี่ กินอาหารเช้า ไม่มองเห็นไหมเนี่ย หอยทอดนะคะ อร่อย มันชอบกินแต่หอยอ่ะ เดี๋ยวกินให้ดูนะ เยี่ยม อร่อยมาก ยิ่งพริกไทยแบบ ดีๆเกรดดีๆนะ โรยกับหอยทอดนะ แป้งจะแบบร้อนๆกรอบๆมันจะหอมกลิ่นพริกไทยมากเลยค่ะ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินเต็มๆก่อนค่ะ